ค่ะ วันนี้เราจะมาทำสลามสูตรอะไรดีคะ
สลาม สูตรพุดดิ้งนะครับ
วันโอ้เราแนะนำไปเลย
พุดดิ้ง ใช่
วันนี้เราพบกับแก๊งการ์ตูนเรื่องเบลี่ไซ บายเรือปังนะคะ
นะครับ วันนี้เราจะมาสอนทำสลามขนมปังนะครับ สูตรขนมปังหมายความว่ามันเป็นสูตรขนมปังนะครับ โอ้ยหล่นหล่นหล่น ขอโทษนะครับ
ถ้าเราแบบเออสลามนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะเหนียวเหนียวค่ะ แต่อันนี้ใช้เป็นสลามสูตรโฟมนะคะ
ใช่ครับนี่คือสลามสูตรโฟมที่ผมทำเองเมื่อ เก้าสิบห้าล้านปีก่อน
อันนี้ <laughs> นี่เห็นไหมคะ
จะเป็นแบบนี้ครับ
เขาใส่มากเลยอะดูดิ
อันนี้ผมทำเองผมให้น้องครับ นะครับ นี่คือสลามที่สำเร็จรูปมาสองสามปี
อันนี้แค่ให้ยืมมาเล่นก่อนไว้
นะครับ มันยืดนะครับ ผมก็จะต่อยมันลงไป
เขาจะไม่ต่อยมวยนะคะ
นี่ครับ นี่คือ subscribe ต่อยมวย
เนี่ยค่ะ subscribe นะคะ ถ้าเราไม่กด YouTube ค่ะ ก็มีน้องคนหนึ่งอยากซ้อมว่าอยากซ้อมไปทำสลามอย่างนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะเลยนะคะ
นะครับงั้นก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็
ยังไม่เสร็จ มีน้องผู้ชายบอกว่าคอม
กดคอมเมนต์ลงมาข้างล่างนะครับ
คอมเมนต์กับพี่เขานะคะ แล้วก็มีผู้หญิงบอกว่าอยากคอมเมนต์เข้ามากันเยอะเลย
ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ แต่ถ้าอยากโทรมาหาแล้วอยากทำเดี๋ยวผมจะไปรับที่บ้านนั่นก็ได้ครับ
มีคอมเมนต์กับน้อง มีคอมเมนต์กับน้อง
ศูนย์ แปดเก้า สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า ครับ แล้วผมก็จะไปรับนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และคอมเมนต์ที่ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เอ้ย ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกด subscribe ข้างล่างนะคะ ขอบคุณค่ะ